คือแต่งตัวงามแท้ยาย เจ้าสิไปทางใดยาย
กำลังสิไปเฮ็ดงานพ่อใหญ่ ข่อยได้งานดีขนาดเลย งานด้านบริการ มีแต่แขกระดับ VIP
งานดีปากคือเหม็นแท้ยาย
เอามาสร้างว่าพ่อใหญ่ โอ้ย ข่อยแฮงฟ้าวพ่อใหญ่ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้พ่อใหญ่
เฮ็ดงานดีปานนี้ ปากเหม็นมันบ่ไหวดอกยาย เอานี่ ยาสีฟันสมุดโฟมดีเมาท์ ตื่นมาน้ำลายบ่บูด กลิ่นปากสดชื่น จบทุกปัญหาในชั่วโมงเร่งรีบยาย เป็นทั้งยาสีฟัน เป็นทั้งน้ำยาบ้วนปากเลยยาย
ซั้นข่อยฟ้าวไปก่อน ข่อยย้านเข้างานสาย ลมหายใจสดชื่น ฟันขาวมั่นใจ แต่งตัวงามๆ รับแขก VIP ก่อน จ้าอ้าย ในฐานะอ้ายเป็นแขก VIP จาก 1,500 เหลือ 150 จ้า ที่พักฟรีจ้าอ้าย